ชิบ สวัสดีค่ะ ฮึบหนึ่งสองสาม take take two take two ฮึบ สวัสดีค่ะ อ้วนช่วยเขาหน่อยดิ
อยู่
เราต้องขอปะ ก็ วันนี้เราจะไปกันที่ The Ghost House The Ghost House เป็นคาเฟ่ของพี่แจ็คที่จัดรายการ The Ghost Radio นะคะ ซึ่งเราก็เป็นแฟนคลับของพี่แจ็คมานานมากๆ เราฟังทุกตอน ตอนกิน ตอนนอน ตอนนั่งรถ
In two hundred meters, continue straight.
เฮ้ย
มีแสงไฟส่อง ปรากฏว่ามีเงาผู้หญิงใส่สาลีเดินอยู่ คิดว่าไม่น่าจะใช่เด็กหอ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เดินวนอยู่รอบประตูอะค่ะเหมือนเข้ามาไม่ได้
ไก่อะไร ทำไมเธอไม่ฟังเลยอ่ะ
แล้วเขาก็
เธอ
กาแฟกับกาแฟกับโกโก้
อาชิม
อืม อ้วนลอง มันต้องคนก่อนปะวะ
ใช่ ใช่ใช่
มันน่าจะเหมือนกาแฟส้มที่อ้วนทำอ้วนกิน
อ่า อาลองชิม
อืม
นี่ฮันนี่เหรอ
Honey toast อันนี้คือกิมมิคกิมมิคก็จะเป็นหัวกะโหลก
เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆอยู่ข้างในค่อยเทอีก อ่ะกินยังอยากกินแล้วอ่ะ
ลุย ชิมชิม เพลงโคตรบิวอ่ะ
อืม ใหญ่ไปไหมอ่ะ
อร่อย
เมนูที่สองชื่อว่า
นิ้วผี
เมนูนิ้วผี
<laughs> นิ้วผี
นิ้วผี อ่ะ มีคนหิวแล้ว
ไส้กรอก ไส้กรอก
อินกับตัวละครหน่อยดิ
หืม
อินหน่อย
กินยังไงวะ
นี่นี่กินนิ้วผีอยู่อ่ะ อินหน่อย
อยากสั่ง
เราจะมาสรุปให้ฟังว่าหลังจากที่ไปคาเฟ่ The Ghost เป็นยังไงบ้าง อาหารเป็นยังไงบ้างคะเชฟ
เอ่อกินนิ้วผีไหม
นิ้วผี
ก็รู้สึกว่ามันมันเป็นแท่งอะไรที่รสชาติเหมือนไส้กรอก มีเลือดตรงกลาง
อ๋อ
เลือดตรงกลางก็รสชาติเหมือนซอสมะเขือเทศรู้จริงๆว่ามันคืออะไร
จริง
ก่อยจังวะ
แต่โต๊ะมันจะมีลำโพงวางไว้ข้างๆโต๊ะ ถ้าสมมติว่าเรามาตอนช่วงที่เขาจัดรายการกันอย่างเงี้ย เขาก็จะเหมือนน่าจะเปิดการสดให้เราฟังกันเลย ข้างหน้าห้องน้ำก็จะแบบมีจัด prop รสชาติอาหารเป็นไงบ้าง
ใช้ได้อยู่นะ
เขาว่า toast อร่อยนะ เขาค่อนข้าง create นะเมนูอะไรเงี้ย ใช่แล้ว ถามว่าคุ้มไหมก็คือ ถ้าเป็นแฟนรายการก็มา
ฟินเลยอะ
เป็นคาเฟ่แนวใหม่ที่ไม่เหมือนที่ไหน แต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปต่อกันที่โคเรียนทาวน์ <laughs> ก็คือเรากินของหวานกันแล้วก็มาต่อที่ของคาว เราจะไม่หยุดกิน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โคเรียนทาวน์นะคะ บ๊ายบาย Turn left.
Turn left สำหรับคนที่กำลังติดตามเราอยู่นะครับ
ครับ
อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ดีมาก
กระทืบไลค์กันนะทุกคน
จริงๆ เรามีที่ติดในรถด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันแบบสินค้ามันไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราคาดหวังไว้ เราก็เลยเป็นระบบ handling handle by my hand
ระบบอัตโนมือ
เนื่องจากวันนี้คอนเทนต์ของเราคือ พาไปดูคาเฟ่ The Ghost Radio เราจะมารีรีวิว
อ๋อ อ่ะ เริ่ม
โกเมนาไซ
ก็เริ่มตั้งแต่การเดินทางนะครับ
ครับ
ก็
มันคึกอะไรตอนเย็นวะ ตอนเช้าไม่ช่วยเลย ตอนเช้าไม่ช่วยเลย ตอนนี้คึกมาก
ก็ก่อนอื่นคุณก็ต้องสตาร์ทรถก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็เปิด จี พี เอส จริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ไกลมาก มันก็อยู่แถวพระรามเก้าแล้วแหละ อาร์ ซี เอ เพราะผมไม่ได้เป็นคนเที่ยวแบบคุณคุณวินดี้ที่ตอนเด็กๆเคยมาเที่ยวที่รูทหกสิบหก ก็เลยไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็เลยอาจจะต้องเปิด จี พี เอส ซะหน่อย เห็นตั้งแต่นอกร้านแล้วว่าเขาทำธีมมาดีมาก มันก็จะมีผีต่างๆนะครับ รวมไปถึงเอ่อแขนคนอ้วนเขารีวิวไม่ดีเลยอ้วนผีอะไรครับ ผีที่ว่านี่มันน่ากลัวมากไหมครับ น่ากลัวครับ
ไม่ดิ เราจะมารีวิว The Ghost Radio ที่เราฟัง
อ๋อ
เรื่องที่แบบว่าพีคที่สุด
ก็คงเป็นเรื่องนั้นแหละที่ต้องไปจัดดอกไม้งานศพแบบเร่งด่วนอะ
ชื่อเรื่องว่า
จำไม่ได้แล้ว
เออเขาจำได้ งานนี้เฮียขอ คนเล่าชื่อคุณโบ น่ากลัวมากๆ แบบว่านอนฝันร้ายเลยอะนอนไม่หลับ วิธีการเลือกว่าเราจะฟังเรื่องอะไร ส่วนใหญ่เราจะกดเข้าไปแล้วก็ดูคอมเมนต์ก่อน keyword เวลาเรา search ก็คือต้อง search คำว่าน่ากลัวที่สุดไปด้วยด้านท้ายนะมันจะขึ้นเรื่องที่แบบว่า recommended ขึ้นมา
ชิอุ้ยโทษค่ะ ชิ ชิขา
ถัง ถัง ถังทำอะไรอ่ะ
อ่ะ เอ่อ คุณรถถังครับ เอ เค เอ ตัวแสบช่วย
แสบ
ช่วยปิดคลิปให้ทีครับ
แสบปิดคลิปเร็ว
มีมีอะไรจะพูดไหมครับ ช่วยปิดคลิปหน่อยครับ โอ้ย
รถถัง ซีนปิด take สาม ห้า สี่ สาม สอง action
โอ้ย โอ้ย สุดจะเบื่อ โอ้ย สุดจะเบื่อ
หล่อสุดเลย
โอ้ย วุ่นวายกับกูเหลือเกิน โอ้ why so noisy มามา ทางปิดคลิปให้ก่อนอย่าเพิ่งหลับตื่น
หลับแล้ว
ทางช่วยด้วย ช่วยก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดอะไร กด subscribe กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้าใจไหมพวกมนุษย์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เข้าใจไหม
โอ้ย ตาย คุณชาย โอ้ย โอ้ย คุณชาย ตากลมเหรอลูกโอ้ยนั่งตากลม นั่งตากลม โอ้ย ตาย